สวัสดีค่ะ พวกเรามานำเสนอรายงานวิชายุติธรรมชุมชน เรื่องการป้องกันและควบคุมอาชญากรรมในชุมชน โดยใช้กระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ กรณีศึกษา ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเทศบาลนครหาดใหญ่ กระทรวงยุติธรรม โดยสำนักกระทรวงยุติธรรมจังหวัดสงขลา ได้มีนโยบายให้มีการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งละหนึ่งศูนย์ เพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการอำนวยความยุติธรรมสู่ประชาชน รวมทั้งป้องกันปัญหาและเยียวยาทางกฎหมาย ในกรณีที่ประชาชนถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือเกิดปัญหาข้อพิพาทระหว่างประชาชนหรือสมาชิกในชุมชน โดยเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชน เทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อเป็นศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว ภายใต้การดำเนินงานตามแนวการพัฒนาและบริหารจัดการศูนย์ยุติธรรมชุมชน อันเป็นกลไกสำคัญที่จะนำไปสู่การเสริมสร้างความเป็นธรรม และอำนวยความยุติธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนค่ะ
กระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ คำว่ากระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์นะคะ หมายถึงการอำนวยความยุติธรรมที่ต้องการทำให้ทุกฝ่ายซึ่งได้รับผลกระทบจากอาชญากรรม ได้กลับคืนสู่สภาพดีเช่นเดิม อันเป็นการสร้างความสมานฉันท์ในสังคมเป็นเป้าหมายสุดท้าย กระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ นั้นให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งรัฐไทยได้ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน ตามที่ได้บัญญัติไว้ในหมวดที่ สาม สิทธิและเสรีภาพของชนชาวไทยค่ะ
เชิงสมานฉันท์ ในลักษณะและรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบริบทสังคมและวัฒนธรรมของท้องถิ่นเป็นสำคัญ โดยจำแนกออกเป็นสี่รูปแบบใหญ่ ๆ คือ รูปแบบที่หนึ่ง การไกล่เกลี่ยเหยื่ออาชญากรรมผู้กระทำผิด รูปแบบที่สอง การประชุมกลุ่มครอบครัว รูปแบบที่สาม คือการพิจารณาแบบล้อมวง รูปแบบที่สี่ คือคณะกรรมการบูรณาการชุมชนค่ะ
ยุติธรรมชุมชน เป็นแนวความคิดใหม่ สำหรับประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งคุ้นเคยกับระบบอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน โดยรัฐฝ่ายเดียวมาเป็นเวลานานกว่าร้อยปี แนวคิดนี้อยู่มาเป็นเวลานานกว่าร้อยปี ทำให้ทุกฝ่ายยอมรับ และเชื่อว่าแนวความคิดดังกล่าว ซึ่งต้องยอมรับว่ากระบวนการยุติธรรมโดยทั่วไปนั้นไม่อาจจะป้องกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริง เพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นอย่างแท้จริง โดยผู้ที่ได้รับผลกระทบ เป็นผู้อำนวยความยุติธรรม ร่วมกับกระบวนการยุติธรรม จึงเกิดแนวความคิดของยุติธรรมชุมชนขึ้น ภารกิจของยุติธรรมชุมชน หนึ่ง การป้องกันและควบคุมอาชญากรรมและการกระทำผิด หรือความไร้ระเบียบในชุมชน สอง การจัดการความขัดแย้งเชิงสมานฉันท์ สาม เยียวยาและเสริมพลังเหยื่ออาชญากรรม สี่ รับผู้กระทำความผิดกลับคืนสู่ชุมชนค่ะ
อาชญากรรมคือการกระทำความผิดทางอาญาซึ่งเป็นปัญหาของสังคมอย่างหนึ่งที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมาก โดยการกระทำความผิดทางอาญานั้นได้กระทำขึ้นโดยอาชญากร เช่น คดีฆ่าผู้อื่น ทำร้ายร่างกาย ลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ เป็นต้น รวมไปถึงอาชญากรรมกับสังคม คือ หนึ่ง อาชญากรรมเป็นสิ่งที่มีควบคู่มากับสังคมทุกๆสังคม เป็นปัญหาสังคมที่สำคัญในการคุกคาคุกคามความสงบสุขของประชาชน สอง ในอดีตปัญหาอาชญากรรมยังไม่ยังไม่เกิดมากนัก เนื่องจากว่าสังคมเป็นสังคมที่มีมาแบบเดิมและมีจารีตประเพณีกำหนดไว้แล้ว ซึ่งทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สาม พฤติกรรมของคนเราจะแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่ม แต่จะมีความคิดเห็นที่สอดคล้องกันเกี่ยวกับการกระทำบางอย่างที่เห็นว่าดีและสมควรให้ปฏิบัติ
สาเหตุปัญหาอาชญากรรมหลักๆนะคะ โดยพื้นฐานแล้ว สาเหตุแห่งการประกอบอาชญากรรมของคนในประเทศเกิดจากปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม ก็เลยหันมาประกอบอาชญากรรมกันเยอะขึ้น หรือคิดว่าการค้าขายสิ่งผิดกฎหมาย สามารถสร้างความร่ำรวยได้ในระยะสั้นจึงประกอบอาชญากรรมกันเยอะ และสาเหตุโดยหลักๆนะคะ มาจากสภาพครอบครัว สถานะทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การว่างงาน การขาดโอกาสทางการศึกษา ดังนั้นจึงมีการรวมตัวของเครือข่ายชุมชนขึ้นมา เพื่อป้องกันอาชญากรรมในแต่ละจังหวัด และได้จัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนขึ้นมาเพื่อช่วยป้องกันและอำนวยความปลอดภัยให้คนในสังคมค่ะ
ในปัจจุบันปัญหาอาชญากรรมถือเป็นตัวชี้วัดสภาวะของสังคม บ่งบอกถึงความเดือดร้อนหรือความสงบสุขของประชาชน และมีความสำคัญที่สุดของสังคม ปัญหาอาชญากรรมยังเป็นสาเหตุนำไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมา เช่น ปัญหาสังคม เศรษฐกิจ การเมือง หรือปัญหาด้านความมั่นคงของชาติเป็นต้น ดังนั้นการป้องกันควบคุมและปราบปรามอาชญากรรม ย่อมเป็นภาระหน้าที่ของสังคมโดยรวม มิใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ต้องแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ และที่สำคัญที่สุดต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน บทบาทหน้าที่ของประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม มีความสัมพันธ์ต่อกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่สามารถปฏิบัติภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่างสมบูรณ์ หากปราศจากความร่วมมือจากประชาชน และทำนองเดียวกัน ถ้าหากประชาชนประพฤติตนเป็นพลเมืองดีไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม ปัญหาอาชญากรรมย่อมเกิดขึ้นได้ยากค่ะ
สาเหตุเนื่องจากความบกพร่องทางจิต การว่างงานทำให้ขาดรายได้สำหรับการดำรงชีวิต ทำให้สภาพจิตใจและอารมณ์ไม่ปกติ ส่วนผู้ที่ว่างงานที่อยู่ในชนบทมักใช้เวลาว่างไปในทางอบายมุข เที่ยว ดื่มสุรา เล่นการพนัน การว่างงานจึงทำให้ขาดรายได้เลี้ยงชีพเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ก่ออาชญากรรม พวกติดสิ่งเสพติด ควบคุมสติไม่ได้ ตกเป็นทาสยาเสพติด การเปลี่ยนแปลงทางสังคมในปัจจุบันไทยเข้ามาปฏิบัติในการดำรงชีวิต เช่นการแต่งกาย ความสัมพันธ์ทางเพศอันเป็นการยุยงความรู้สึกทางอารมณ์ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของอาชญากรรม
แนวทางการป้องกันและการควบคุมอาชญากรรมในชุมชน ศูนย์ยุติธรรมชุมชน เทศบาลนครหาดใหญ่ ได้นำเสนอแนวคิดและทฤษฎีต่างๆ มาปรับใช้เพื่อรักษาความสงบสุขให้พี่น้องประชาชน ให้ปราศจากอาชญากรรมต่างๆ ในชุมชนและได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจ ตามจุดเสี่ยงต่างๆ และให้ความรู้กับชุมชน เยาวชน และเอาใส่ใจบุตรหลานให้เป็นคนดี ซึ่งจะได้ไม่ก่อเกิดอาชญากรรม ตัวอย่างแนวคิดและทฤษฎีที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเทศบาลนครหาดใหญ่ได้นำมาปรับใช้คือ อาสาสมัครตำรวจบ้าน บทบาทหน้าที่สำคัญ คือ เป็นผู้ช่วยพนักงานตำรวจ สอง มีส่วนร่วมในการให้ความรู้แก่ชาวบ้าน สาม ทำหน้าที่การป้องกันปราบปรามโดยการลงพื้นที่ สี่ เป็นผู้ประสานงานระหว่างเจ้าพนักงานตำรวจกับชุมชน ห้า เป็นผู้ร่วมคิดและวางแผนการป้องกันการเกิดอาชญากรรมต่างๆ
การนำกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาปรับใช้ในการป้องกันและควบคุมอาชญากรรมในชุมชน ควรส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนทำกิจการต่างๆ เพื่อนำไปสู่การมีพลวัตสร้างสรรค์ในการป้องกันอาชญากรรมได้ โดยแนวคิดยุติธรรมชุมชนมุ่งมุ่งให้ความสนใจและป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ชุมชนเป็นสำคัญ โดยการให้ประชาชนรู้จักการป้องกันตนเองและลูกหลานไม่ให้ตกเป็นเหยื่อและไม่ให้ประกอบอาชญากรรมเพิ่มขึ้นค่ะ การคืนอำนาจแก่เหยื่ออาชญากรรมและชุมชน เป็นกระบวนการวิธีการและกลไกของกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ เป็นกิจกรรมที่มีความสัมพันธ์โยงใยกันระหว่างเหยื่ออาชญากรรมและผู้กระทำความผิดชุมชน เมื่อมีการคืนอำนาจและส่งเสริมพลังแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายในปัญหาอาชญากรรมคือเหยื่อผู้กระทำความผิดและชุมชนอย่างครบถ้วนเสมอภาคกัน แล้วย่อมนำมาซึ่งความเสมอภาคความสมานฉันท์สันติสุขของสังคมส่วนรวม ดังที่แนวคิดกระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ได้กำหนดให้เป็นเป้าหมายสุดท้ายที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมบรรลุถึงได้ถ้วนหน้าอย่างกันในระยะเวลาอันสมควร
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ